ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับ kitjaDIY เลยอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพามาตรวจเช็ค เครื่องซักผ้า Samsung หกจุดห้า กิโลนะครับรุ่น ดับเบิลยู เอ แปดห้า จี อาการมันก็คือว่า เอ่อเราเปิดซักแล้วเนี่ย ปรากฏว่าน้ำมันเต็มถังแล้วเครื่องมันไม่ตัดนะครับ จากที่ศึกษามาหลายๆคลิปแล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นที่ ตัว pressure gauge นะครับ ก่อนที่เราจะ ทำการตรวจเช็คนะครับ นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ปิดสวิตช์ตัวนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืม ถอดปลั๊กไฟทุกครั้งนะครับหลังจากที่ก่อนที่เราจะทำการตรวจเช็คเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ จากนั้น เราจะต้องทำการถอดฝาครอบอันนี้ออกนะครับ มันจะมีสกรูยึดอยู่สองตำแหน่ง คือหนึ่งซ้าย กับสอง ขวานะครับเพื่อที่ถอดฝาบนตัวนี้ออก นี่นะครับหลังจากที่เราถอด ฝามันออก ตรงฝามันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่สี่ตำแหน่งนะครับ ครับ เขี้ยวล็อกอยู่ สี่ตำแหน่ง นะครับค่อยๆดึงให้ดีนะครับระวังเขี้ยวมันหัก พอเราถอดฝาออกมาแล้วเราจะเห็นตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ pressure gauge นะครับ ตัวนี้ pressure gauge มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ ง้างออกแล้วก็ ยกตัว pressure gauge ขึ้นมานะครับ อย่าลืมถอดสายไฟตัวนี้ด้วยนะครับ ครับตอนนี้ผม ถอดสายยางออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเทสสายยางดูว่ามันรั่วไหม โดยการผมต่อเข้ากับสายยางของเครื่องกรองน้ำนะครับ ลองมาเปิดดูกัน ว่ามีรอยรั่วไหม นะครับน้ำ ผมจะอุดตรงปลายท่อนี้ถ้ามีรอยรั่วมันจะต้องซึมออกมา มีไหมมีไหมมีไหมไม่มีนะครับ ปรากฏว่า สายยางไม่มีรอยรั่วนะครับ ครับนี่นะครับได้มาแล้วครับเป็น pressure switch นะครับ อันใหม่นะครับอันใหม่เลย อันเก่าอันใหม่ เอ่อแต่ว่าไม่ค่อยตรงรุ่นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นรุ่น เอส ยี่สิบสาม แต่อันเก่าเป็น เอส ยี่สิบสี่ นี่นะครับ เอส ยี่สิบสี่ อันนี้เป็น เอส ยี่สิบสาม แต่ว่าพ่อค้าบอกว่าใช้ด้วยกันได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะได้น้ำเพิ่มมาอีกหนึ่งกิโล นะครับ ดีใจครับได้น้ำเพิ่มมาอีกหนึ่งกิโล <laughs> เสียค่าน้ำเพิ่มอีกหนึ่งกิโลเลยครับ <laughs> โอเค แต่ก็ใช้ด้วยกันได้ครับ ครับเดี๋ยวเรามาประกอบใส่เครื่องอะไรนะครับ การประกอบเราก็ประกอบเหมือนกับที่เรา ถอดของเดิมออกไปนะครับ เราก็เอาสายยางเสียบเข้าไป ตามรูนี้นะครับ พอเราเสียบสายยางแล้วเราม้วน มันจะมี สายล็อกตัวนี้อยู่เห็นไหมครับสายล็อก เราก็เอาสายตัวนี้ ม้วนไปก่อน ม้วนไปตามก้านนี้ก่อน นี่ ม้วนทำไมก็ไม่รู้ม้วนไปเถอะเขาบอกม้วนมาเราก็ต้องม้วนไป จึ๊บอ่าฮะ อ่ะ อันนี้ค่อยมาใส่ ม้วนอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอา ไปสายตรงนี้ ไปสายตรงนี้เราจะใช้ของ อัน เดิม โอเค ครับ เราก็เสียบเข้าไป มันก็จะมีสายตัวนี้เก็บ สายตัวนี้เก็บแล้วก็พัน นะครับ ประคองไว้เฉยนะครับ ก็จะมีคลิปคลิปตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวล็อกสาย อันนี้ไว้ เห็นไหมเอ่ย อ่าเราก็สอดเข้าไป อ่าฮะ แล้วเราก็ บิดติ๊บอ่าล็อก โอเค อันนี้ข้างล่างก็เสร็จแล้ว เรามาดูข้างบน นี่อันนี้ เราก็เอา สายไฟ เสียบเข้าไป นี่นะครับสายไฟเสียบเดี๋ยวผม โอเค เราก็ใส่เรียบร้อยนะครับ นี่ ของใหม่ เอส ยี่สิบสาม ของเก่า เอส ยี่สิบสี่ ได้น้ำเพิ่มมาหนึ่งกิโลโอ้ยดีใจที่ได้ เสียค่าน้ำเพิ่มอีกหนึ่งกิโลโอเค เดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบกันเลยครับเดี๋ยวผมประกอบ ใส่ฝาใส่ฝาหลังให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทสกันดู เอ่อ ผมเปิดสวิตช์กัน เอา ตั้งซักอย่างเดียวแล้วกัน แล้วก็เอาน้ำต่ำสุดเลย อ่ะโอเค กดสตาร์ทเลยครับ โอเคน้ำเข้านะครับ น้ำเข้าแล้วนะครับ น้ำเข้าเดี๋ยวรอน้ำเต็มสักพักนึง ดูซิมันจะตัดไหม อันนี้ผมเปิดน้ำต่ำสุดเลยนะ น้ำเข้า โอเคนะครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับ มันตัดแล้วมันก็ปั่นแล้วเฮ้เฮ้ ก็สรุปว่า pressure switch เสียนะครับโอเคเราเปลี่ยน pressure switch แล้วเครื่องทำงานปกติแล้วนะครับ ก็ ขอจบ คลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ ยูทูบเบอร์และอาจารย์คลิปวิดีโอทุกท่านนะครับที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับเรานะครับ ได้ ดี ไอ วาย ด้วยตัวเองได้นะครับก็ขอบคุณมากครับขอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ